I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
โอเคมาละ เมื่อกี้อัดไปแล้วนะ
นำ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 
ไปต่อไปต่อไป อาจารย์รู้ไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้
ทำไมคนถ่ายต้องอัดตลอดเลย กำ
ซ้าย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 ตันไหม ตันไว้ ดันไม่รู้จัก
ขวา ขวาร้ายซ้ายดีถูก ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายดีงั้นเราไปขวา งั้นเราไปขวา
ไปซ้าย
อ้าว
นี่
ด่านแม่งซับซ้อน วนมาที่เดิมแล้วเชื่อไหม
ไม่มี แกเล่นแล้วนี่ไป ขวาร้ายซ้ายดีนะ ขวาด้วย ลงทางนี้
ไปขวา
อุ้ยทัดไข่ คัดตาดโอเค ทุกคนทัดไข่ อาจจะเอ้ย
บิน
ไป ทางนี้ทางนี้เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง
พี่มาแล้วพี่ มาแล้วเอา อีกเอาพี่งมมีคนเดียวอีกเอา ตายเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเข้ามา รอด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  สตรีมมาขึ้นแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรเข้ามาได้
กูวิ่งอ้อมโลกเลยไอ้สัส กูวิ่งอ้อมโลกเลยทีเดียว
เอาจอยเข้าเซิร์ฟจอยเข้าเซิร์ฟละโอเค <laughs> กำ โอเคไปมา วิ่งมาแล้วนะ
เราจะไม่หันหลังเด็ดขาด ถ้าหันหลังก็
เอาทัดไข่ คัดตาด สามแล้ว เย้
สอง
เอาผมได้แล้วนะ
ไอ้สัส ขี้มาละ
เฮ้ย
ทางตัน
จริงปะ
โอ้โหติดติดติด
เฮ้ยทัดไข่อีกเฮ้ยคัดตาด
อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
เย้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยตัวทางกูไปเลย
เย้ ไม่ตาย
ครั้งแรก
ภารกิจเสร็จสิ้น เย้ จบสักที
ผ่านครั้งแรก
เล่นใหม่อันนี้ มาด่านต่อไปเราสร้างเอง
สร้างเลย
นี่น้องด่านนี้ ชื่อ5566 โอเค
โอเค
กำลัง loading เข้าไป
ชื่อห้อง 5566ใช่ไหม
ใช่ น้ำนี่รู้สึก
5566นะครับ
เย่ เย่ ไป
โอ้ย
เดี๋ยว
อยู่อุโมงค์ใต้ดิน
นี่มันไม่มีให้ซื้อใช่ปะ ถ้ามีให้ซื้อก็ราคา5 บาทแหละเดา <laughs> ถูกปะล่ะ เกมแค่นี้เอง ตังมีพอด้วย30 บาท
คัสตาร์ดคัสตาร์ด
<laughs>
คัสตาร์ด
เอ้ย
สองอัน
เฮ้ยเก็บขอเก็บอันนึงขอเก็บอันนึง
สอง
มาแล้วไปแล้ว
เอา หายละ ใครมาวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
วิ่งแล้วครับวิ่งวิ่ง
โอ้โหมันตามกู
วิ่งวิ่งวิ่ง นกเขา อ้า
โอ้โหทางมืดมาก
อือหือ เร็ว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  player 601อือหือ
น่ากลัวสัตว์
โอ้โหทัดอีกอันหนึ่งขับตาดอีกอันหนึ่ง เร็วเร็วโอ้โห อ้าว เอ้ยตันแกเฮ้ยไม่ตัน
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย
กลับกลับกลับ
เอ้ากำลงลง ลงมาแล้วไปต่อ
เอาติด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 
เดี๋ยวติดนะ เฮ้ยเฮ้ยติดติดกระโดดไปตาย
ดีนะที่เล่น Assassin บ่อย
อือหือ อืออือหือ อือหือตัน เฮ้ยมันมาแล้ว
ไหน
ลบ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  ไปทางขวาไปทางซ้ายนั่งไปทางซ้ายนั่งเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
อือหือมีทัดไข่โอ้โหตันไหม ตาย
โอ้โหโกยโกยโกย
อ้ายอ้าย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เร็ว
อือหือ ไปไปไปครับมามา
เอาชิบหายแล้วกู
ชื่อห้องอะไรนะชื่อห้องอะไรวะลืม
ที่ห้อง556
เออถูกลืม เข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วนะโอเคมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหตรงหน้ากูเลย ตรงหน้ากูเลย
โดนไหมละตายไหม
ไม่
เฮ้ยผมเจอทางแล้ว ล่อมันไว้เดี๋ยวไป
หลัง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  หลังโอ้ยใช่
เฮ้ยทัดใครใช่ไหม
เก็บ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 
ไม่ใช่ โอ้
โอ้ย
อืม
เก็บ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 
เย่
อ่านทีนี้
โอ้เย่
อันอื่นอันอื่นอันอื่นเรียกเลยดัน
ดันต่อไปดันต่อไป
ดันไปดันต่อไปผมสร้างเอง
ไม่เป็นไรสร้างเอง
เออ
นี
ดัน
่
ดัน ใครจะสร้างเนี่ยตอนนี้ใครสร้างเนี่ย
ผมไงที่8เลยห้องที่8ห้อง8ห้อง8กำลังสร้างโอเค
ต้อง
ว้าวยาย ก็คือ
เอ๊ะ
ก็ สงสัยเลิกต้องไม่กิน เอสสักขวดเอ้ยไม่ใช่สักแก้ว เริ่มหิวน้ำแล้ว ทางนี้ก็ยังมืด เราจะเจอง่ายไหมเนี่ย
แมปว่างซะด้วย
ถูกต้อง ไป เลี้ยวขวาดีกว่า เฮ้ยเจอทัดไข่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ขับตาดโอเค เหล็ก4 อันสี่ชิ้นมาแล้ว รู้เลย
ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้นี่แม่งน่ารำคาญ เดี๋ยวต้องปิดเสียงให้ เบาที่สุด เพราะเดี๋ยวแม่งจามเอ๊ะใช่เรา นะ ฮะ
โลได้ยินไหม
ได้ยิน โอ้โห ทำไมเนี่ย ไปแล้ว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  ขับตา ชนเลย
เดี๋ยวมันต้องกรีดอัพของโลแน่นอน
ถูกต้อง ด้านนี้ มองที่กล้องอย่างเดียวแหละ เฮ้ยใครจอยมา
ไม่รู้เหมือนกัน นี่มีของเกมใครวะ
มันตั้งเล่นมั้ง โอ้โห วิ่งวิ่งเล่นชมวิว
โอ้ตรงหน้ากู
โอ้ เอาออกแล้วเข้าใหม่ เห็นละ
จากไหน
ตามกูมาละ เดี๋
หาเดี๋ยวนี้
ยววิ่งไปหา
หา
เดี๋ยววิ่งไปหา โอ้โหเสียงแม่ง อย่าไปอย่าไป1 2 3กำไม่ฟัง ตอนนี้ดำเลย
โอ้โห
ดำแน่
ชื่อไม่เหมือนกันนี่ด้วย yes yes
อะไร พี่น้องกันมั้ง
มันไม่ได้ตามมาแล้ว
ทายติดผีเลย เฮ้ย ตาม1 2 3 4ไป
เดี๋ยวผมดูหลัง
จัดไปไม่ต้องหรอกวิ่งเลย ชีวิตมีไว้วิ่ง เฮ้ยทัดไข่ สัต ทัดตาไป วิ่งวิ่ง เอาชีวิตรอด เอาอยู่ไปเนี่ย
อยู่
เดี๋ยวว่าไปเยี่ยว
อ่ะติ๊กติ๊กติ๊กขึ้นที่แรกอ๋อ
เราหยาบมากไม่ดี เอออาจจะ ไปละ ขวา
ปุ่มชิปปุ่มชิปปุ่มชิปไม่จะมา
ชุบอุตหบ อือหือ
จะหาเจอไหม
เจอแน่ อือหืออือหืออือหือ อุ๊ยตก อุ้ยเจอท้ายค่ายแล้ว
เจอ เจอเจอเจอ
เฮ้ยผมขอเก็บดิ <laughs> ไม่ใช่หรอกมันจะได้จบไวๆ
ของั้นของั้น
รับน้ำก่อนว้าว นี่คนพิเศษเดินมาน้ำ เห็นเปล่า ไม่
เราจะดำดิ่งหัวไป
เฮ้ยเฮ้ยดมน้ำ
เราวิ่ง สุดยอด
วิ่งในน้ำได้
ใครมานอนตายยัง
ก็ไอ้ Slender นะมาฆ่า
โอบิน
ชาร์จแป๊บ
เปิดมาด้วย ดาบนี้ชื่อดาบอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน วิ่งไปเรื่อยๆแหละ Slendy คลาสสิกอะไรนะ
My God
อะไร
เป็นภาพร้อนเนี่ยพี่
อ๋อ
จะเจอไหมฮะวันนี้
ปีหน้าแล้ว อุ๊ยอุ๊ยจ้า
อ้าวหายมันหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยเจอถ้ำ บ้านหรือเปล่า
แยกกันหาเลย ใครบล็อกเกมมิ่ง ว่าเอาลัดยังหลอนก็อีก
ใช่เอาละนะ
อ่า
โอ้ไม่เจอใครขอคอวะเนี่ย
อือหือ
แยกกันหาแล้วนะ
อืมแยกกันหา
รวมกันนี่แม่งไม่เจอแน่นอน
อยากจะรู้
เจอแล้วหนึ่งอัน
จับไป เก็บยัง
ตอนนี้ผมเก็บ
เก็บดีเก็บ โอเค เลยคิดหนึ่ง
โอ้เชี่ย
อะไร
ภาพร้อนอีกแล้ว เออมันต้องมีพลังงานแบบนี้แน่นอน
ได้ฮะ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้อยู่ในบ้านของ
เอาเคนนี่ตามมาอีกแล้ว
เอา
เฮ้ย
บักมีบัก
เฮ้ยเฮ้ย มันเจออะไรนะ มัวมัว
ถ้าเคนนี่ไม่อาบน้ำจะกลายเป็นเคนอะไร
เขียนต่ำ
เคนหมวย
เฮ้ยอะอะ
อาเจ
เฮ้ย
ผมสร้างเองด่านนี้ด่านต่อไป
โอ้โห นี่จะเอาให้หมดเลย นี่14 นาทีนะ
เอาให้หมดเลย
เสียงแม่งดังว่ะ ห้องอะไรอะ
เป็นหนึ่ง
นี่ผ่าน14 นาทีแล้วล่ะ
อีกสักด่านสุดท้าย
อืม
เอาล่ะแบบยากสัสๆเลย25 อันอุ้ย
เฮ้ยบ้าบ้าไม่เอา4 อัน
ชื่อห้องว่า
5 อันก็พอ
11 12อ่ะ
ไม่เอา5 อัน
ก็ใช่ไงเอา5 อันไงในชื่อห้อง11 12ไง
โอเคหรือว่า12โอเคต่อให้ไปละ
กำลังสร้าง แป๊บนึงโอเค
อืมเข้ามาพร้อมกันเลย <laughs> อาจจะ
โอ้โหด่านมึงมนอีกแล้ว
และเอามาทำไมครับ และนี่กี่ถาด อุ้ยเอ๊ะ เตรียมวิ่งแล้ว
ด่านนี้เจอง่ายอ่ะ
เตรียมวิ่งแล้วนะ
มันอาจจะอยู่แถวประตูก็ได้นะ
ฉัน เจออีกแล้ว ทำไมมันง่ายจังวะ เพราะนึกว่าจะนั่น โฮเทล ที่วิ่งตามท่อได้
โอ้โห
อู้อู้จะ
เอาบินบินบิน
เคลียร์ ไปจ้า โอเค ไม่มีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แน่แน่ เฮ้ย
โอ้ติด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 
เปิด
What the hell
What the hell เฮ้ย
โอ้โห ติดติดติด
อุ้ยเฮ้ย
เคลียร์ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ใช่เลยดิ
เรื่อยเรื่อยเรื่อยยาว ที่หายนะ
กำ เตรียมวิ่ง
เสียงหายแล้วเสียงหายแล้ว
กำลังเข้าไปกะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลบลบลบวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กูวิ่ง
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หลังหลังหลังตามมาแล้ว หายติดติด
ตายละ
โอ้ยวิ่งติดประตู
อะไร you are
อี เหนียวไก่
ไก่ขี้อะไรล่ะ โอ้โหโอ้โหเข้าใจ
มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โห
มาเอาเหนียวไก่แล้ว
ไม่อยากกินไก่ ไม่เอา
เอาเหนียวไก่มันคืนเอาคืนไปสิ
ไม่ให้ ทันไฟฉาย อือหือ เฮ้ยติดติดติด เฮ้ย เสียงเงียบไป แต่วิ่ง
เหรอเงียบที่ไหนเราตามมาแล้ว
โอเคโอเคเก็บได้ละ
เอาข้าวเหนียวไก่คืนมันไป
ขัดตาด ผิดเรื่องเปล่า
โอ้ติดติดติด
อือหือ แล้วชาตินี้จะเจอไหม หัวร้ายซ้ายดี
มันไม่ตามโอ้โหมันไม่ตามมา
เอา ที่เดิม
โอ้โหแม่งตามมาติดๆ ที่หมาเลยกู
อือหือ
มึงตามแต่กู
กูได้ยินแล้ว อือหืออือหือ ตกใจ อือหือแล้วจะหาเจอไหมเนี่ย
อ้าวห้องเราเลยสองคนแล้วนี่
เมื่อกี้เพื่อนเรา ร้องเพลงกับมันอยู่ อ่ะชนล้อหน่อย
อยู่ไหนกัน
ลงไปก็ได้วะ โอ้โหได้ยินเสียงไปแล้ว ไม่มีนะ
อีกสองอันสุดท้ายอยู่ไหนวะ
ไป โอ้โหขอบใจ
เอาขึ้นไปได้ไงวะน่ะ
อ้าวเฮ้ยเสียง มาแล้วนาย ได้เห็นเลย
โอ้มาข้างล่างนี่เลยทำไมกูต้องเจอตรงนี้วะเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูหลบแล้วกัน อ่ะมึงมาเดี๋ยวกูหลบอ่ะ มึงมาเดี๋ยว มึงมากูวิ่งเหรอ
เดี๋ยววิ่งกูมีเลื่อย โอ้โหเดี๋ยววิ่งกูมีเลื่อย
อ่ะมึงมาเดี๋ยวกูวิ่งเลย
ลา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  อือหืออือหือ
เอ้า
เออน่าเล่น
กู
เสียง
แล้ว
ห้องอะไรนะ
11 12
โอ้โหเสียงกับสั่งพิซซ่ามั้ง โอ้โหแล้ว
ตรงนี้เลย
มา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 โอ้โห
มีเกมอะไรทั้งนั้นน่ากลัวกว่านี้ไหม
เอาลาดไง อย่าลึก
เอาละ
ปิดฉาก โอ้โห เฮ้ย
เอาละเอาเกมเอาละเป็นเกมที่เศร้านะ
เศร้าขี้อะไรล่ะ
เศร้าเพราะว่า
โอ้โห
โอ้กูรอดละ
ตายอีกแล้ว สงสัยต้อง อยู่นิ่งๆ
อีกอันก็หายากเหลือเกิน
frame rate ตก เฮ้ยไม่ตกดิ เท่าเดิมเท่าเดิม
อ้าว
60 frame rate ใช่เปล่าวะ อาจารย์
โอ้เชี่ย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 
ไปไหม เฮ้ย เฮ้ย กูหาทางขึ้นไม่เจอ เฮ้ย กำแล้ว เฮ้ย
เจอข้าวตาแล้ว อันซ้าย
ยังไม่อีกมีอีกอันหนึ่ง อ้าว
เย่
โอเค เฮ้ย
จบสักที
เคลียร์ไหมเนี่ย
เหนื่อยเหลือเกิน
เหลือไหมเนี่ย
อีกสักด่านไหม
ด้านหนึ่งก็ตายแล้ว
จะเล่นต่อหรือพอละ
พอแล้วก็ได้มั้ง เกมนี้
สักด่านหนึ่งไหมอีกสักด่านหนึ่งไหม
เนี่ย เมื่อยละ เดี๋ยวไว้เกมอื่นดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บาย เดี๋ยวจะให้ channel คนนี้ไปด้วยนะ บาย
โอเค